ทายประโยคจากหนัง GTH
ครับ
ได้
GTH เก่ามาก
ประโยคแรก
ครับ
ดากันดาฉันรักแกว่ะ
ฮะ เฮ้ยแสดงว่านี้ต้องเก่าต้องเป็น GTH
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ซันนี่พูด
อืมคือ
เฮ้ย
เพื่อน
เพื่อนสนิทอุ้ย ขอโทษครับขอโทษ
ได้ อะไร MVP ถูกต้องมั้ย
ลืมกันลืมลืมลืม
คือเรื่องเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทเอ อ
โห หล่อทะลุแป้งเลยว่ะ
เฮ้ย ทะลุแป้งเหรอคะ
หล่อทะลุแป้งเลยว่ะ
ทะลุแป้งมันต้องเป็นเรื่องอะไรที่อยู่เกี่ยวกับแป้งเหรอ
ต้องหล่อ
หล่อทะลุแป้ง
เป็นสถานการณ์ในวันสงกรานต์
ฮะแล้วเขาปะแป้งแก่กันอย่างเงี้ยเหรอแก่กัน
อ๋อ รถไฟฟ้ามานะเธอ
รถเออ
รถไฟฟ้ามานะเธออ่าโอเคโอเค
เลย <laughs> กว่าจะถูก
ให้น้องดู
อ๋อ
อ๋อ ภาพนี้แมสอยู่
โอเค
โหอย่างเก่าอ่ะพี่
ต่อไป มันมี
กูจะเล่นแล้วโว้ย
เอ้ย กูจะแล่แล้วเว้ย
กวนมึนโฮเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยทำไมเก่งอะ
กวนมึนโฮใช่ไหมโอเค
ใช่พี่หนูนา
ที่อยู่นะเออ
ชอบกันแล้วให้เป็นเพื่อนกัน เพื่อนมึงสิ
Friend Zone ครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมอืม Friend Zone
คุณเจ๋งมากค่ะ
ชีวิตดีดี
เอ้ยจริงๆอันเนี้ยไวรัลอยู่แต่ว่ามันมาจากเรื่องอะไรก่อน
อันไหน ชีวิตดีดี บอกชื่อนักแสดงได้ไหมคะ
พี่สันนี่
ATM เหรอ
I'm fine thank
ไม่ใช่
อ๋อเออเออ
you and you ooh ooh
I'm fine thank you love you
I fine thank you love you
I love you I'm fine thank you love you ค่ะ
เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
อันนี้ก็คุ้นอีกแล้ว โอ๊ยยากอ่ะ
เฮ้ยเธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ เธอช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ อันนี้ซันพี่ซันนี่เหมือนกันปะ
พี่ซันนี่เล่นเหมือนกัน
พี่ซันนี่เล่นเหมือนกันเออ
เฮ้ย เก่งจัง
เนี่ย เนี่ยมันจะเข้าคล้ายเข้าคายกันแหละแบบ
ด่าเราหน่อยได้ปะ
ไอไอ
อะไรอ่ะพี่ซันนี่เล่นหลายเรื่องอ่ะ
อ๋อ ไอนี่ไอพี่ออกแบบเล่นด้วยปะ
อ่าใช่
อ่าไอ
วันเอ้ยไม่ใช่
ไอชื่อเรื่องชื่ออะไรนะ
เงาไม่รู้
How to ทิ้งอ่า How to ทิ้ง How to ทิ้งอืม
โห โห
อีกอันหนึ่ง
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
<laughs> คือแบบมันจะเนี่ยมันจะแวบเข้ามาจำชื่อเรื่องไม่ได้
กินข้าวกับอะไรอ่ะ
ฉันก็แค่อยากอยู่กับคนที่ฉันรัก
อะไรอ่ะ
พี่มาก
เอ้ย
ใช่ไหมพี่มากพระโขนงเออพี่มาก
เก่งมาก
เก่งมาก
And action
เพื่อนไม่สนิทค่ะ <laughs> ถูกไหมอ่ะ
ครับ
ครับ yeah โทนี่พูดค่ะ
อ่า
อ้า ว
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จบดีจบดีค่ะ เย้ ค่ะ พวกเรานะคะก็ขอฝากหนังนะคะ ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิทนะคะ จะเข้าฉายในวันที่
26 ตุลาคมนี้ครับผมในโรงภาพยนตร์ครับ
ถูกต้องค่ะ อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ ทุกเพศทุกวัย
ใช่แล้วใช่แล้วก็เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะสามารถ
อืม
relate ได้แล้วก็จะ
ใช่
enjoy ไปกับพวกเราได้แน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะ ท่าอะไรอ่ะ